ครับวันนี้มีปัญหานิดหน่อยนะครับ จะว่านิดหน่อยก็คงไม่เชิงนะก็มีปัญหาพอสมควรนะครับ กับโทรศัพท์ของผมนะครับ อ่าโทรศัพท์รุ่นนี้ก็ยี่ห้อยี่ห้อดังพอสมควรนะ โทรศัพท์ยี่ห้อ vivo v ห้า นะครับ เครื่องนี้ก็ซื้อมาหลายปีละ ก็ไม่นานสักเท่าไหร่แล้วก็นานพอสมควรคือตอน vivo v ห้า กำลังดังๆตอนนั้นครับ ปัญหาที่เกิดขึ้นในขณะนี้ก็คือเรื่องของกล้องครับ ไม่ว่าจะเป็นกล้องถ่ายภาพนิ่ง หรือว่ากล้องวิดีโอทั้งสองอย่างครับ ทั้งถ่ายวิดีโอทั้งถ่ายภาพนิ่ง ไม่ว่าเป็นกล้องหน้ากล้องหลังเหมือนกันหมดครับ อาการก็คือ เดี๋ยวอย่างเงี้ยครับอาการนี้ครับ
เบาบด
อาการก็คือมันค้างครับ นี่ครับ มันจะค้างนะอย่างเงี้ยครับ เวลาเรากดมันจะค้างครับ เนี่ย เนี่ยมันจะค้าง เวลาเราจะถ่ายนะครับเนี่ยเห็นไหม มันค้างเลยครับเนี่ย คือมันไม่นิ่งอ่ะ คือปกติเราเปิดกล้องมาเราก็มันจะภาพมันจะ smooth ใช่ไหมแต่อันนี้มันไม่ smooth ครับ มันตะกุกตะกักนะครับ มันค้างเนี่ยครับเนี่ยค้าง มันเป็นทั้งถ่ายวิดีโอก็เป็นนะครับ เนี่ย หรือว่า ภาพนิ่งก็เป็นครับเนี่ยครับ เนี่ยมันจะค้างอย่างเงี้ยเนี่ย บางทีค้างจนถ่ายอะไรไม่ได้นะครับ บางทีเราจะเปลี่ยนโหมดเป็นวิดีโอก็ค้าง ไม่ว่ากล้องหน้ากล้องหลังนะครับ กล้องหน้าก็เป็นเนี่ย กล้องหน้าก็เป็นนะเห็นไหมค้างเลยไหม พอสลับกล้องก็เป็น เป็นทั้งวิดีโอ เป็นทั้งภาพนิ่งนะครับ เนี่ย ค้างกับค้างเลยเห็นไหม ก็เป็นมาประมาณ ประมาณหนึ่งเดือนนะครับ ที่เป็นเริ่มเป็นมานะครับเนี่ย ประมาณเดือนหนึ่งแล้ว เมื่อก่อนก็ไม่มีปัญหาอะไรแล้วมันเริ่มเอางอแงเริ่มมีอาการประมาณเดือนหนึ่งที่ผ่านมา คือมันจะแบบ เวลาเราเปิดกล้องจะถ่ายวิดีโอหรือถ่ายภาพนิ่งมันจะค้างครับก็เลยบางครั้งเรา ต้องการถ่ายภาพด่วนๆบางทีเราไปเจออะไรสักอย่าง เจอเหตุการณ์อะไรบางอย่างนะครับ
เบา
เราต้องการจะถ่าย
ตอนนี้แม่ได้เขียนสองอัน
เราต้องการจะถ่ายภาพด่วนๆครับรีบๆเนี่ยถ่ายวิดีโอเจอเหตุการณ์สำคัญสำคัญ บางอย่างที่เราต้องการบันทึกไว้นะครับ มันไม่ได้ครับ เปิดกล้องมามันค้างครับมันถ่ายไม่ได้ครับเนี่ย เนี่ย ผมก็ไม่รู้ว่ายี่ห้ออื่นเป็นหรือเปล่านะ ผมเนี่ยเป็น vivo v ห้า เนาะ ผมก็ ใช้โทรศัพท์มือถือมาก็หลายรุ่นนะครับหลายยี่ห้อแล้วก็ไม่เคยเจออย่างนี้นะ ไม่เคยเจอเหตุการณ์แบบนี้ ผมใช้มาตั้งแต่สมัยโนเกียดังๆนะครับ ก็หลายยี่ห้อพอสมควรอะ สมาร์ทโฟนนี้ก็มาหลายรุ่นละหลายยี่ห้อละก็ไม่ ไม่เคยเจออาการลักษณะเงี้ยที่กล้องเป็นอย่างเงี้ยครับ มันเป็นทั้ง กล้องวิดีโอทั้งกล้องถ่ายภาพแล้วก็เป็นทั้งกล้องหน้ากล้องหลังนะครับ กล้องหลังก็เป็นกล้องหน้าก็เป็นคือมันค้างเนี่ยนะ ครับ ก็ผมก็นึกว่าที่แรกก็นึกว่าเป็นเพราะว่าอาจจะเป็นเพราะแอป บางตัวหรือเปล่าที่เราโหลดมาใช้ในเครื่องก็ผมก็ลอง ลองล้างเครื่องดูนะครับคือรีเซ็ตใหม่หมดเลยล้างใหม่หมดเลย คือเริ่มต้นใหม่หมดอะ ก็ไม่หายนะครับก็ยังเป็นอยู่ ที่แรกก็โอ้หรืออาจจะเป็นเพราะว่าแอปบางตัวที่เราโหลดมาใช้อาจจะส่งผลต่อ ต่อเครื่อง อาจจะทำให้กล้องมีปัญหาอะไรเงี้ย ลองล้างเครื่องดูก็เหมือนเดิมครับเหมือนเดิมกล้องก็มันมีปัญหาเหมือนเดิม ก็แสดงว่ามันเป็นเป็นที่ตัวเครื่องแหละ ก็ยังไม่ได้ลองเอาไปเข้าศูนย์ดูนะครับเพราะว่าเราซื้อมาหลายปีเนาะ ก็เลยขี้เกียจเอาไปเข้าศูนย์ก็เลยเอามาแชร์ ประสบการณ์ให้ได้รับชมกันนะครับ ไม่รู้ว่ายี่ห้ออื่นเป็นหรือเปล่านะครับรุ่นอื่นเป็นหรือเปล่าอาการอย่างนี้ครับอาการกล้องค้างเนี่ยนะ กล้องค้าง โอ้แย่เลยนะ